ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้ว เรามาทำขนมเทียนไส้เค็ม ใส่กุ้งแห้ง สูตรนี้อร่อยมาก ทำขายได้เลย วิธีทำก็ง่ายๆ ครัวทิพย์ใช้ถั่วเขียวเลาะซีก สองร้อยกรัม ล้างให้สะอาด ล้างหลายๆน้ำเลยนะคะ ครัวทิพย์ก็ล้างไป สี่น้ำเลยล่ะค่ะ ล้างจนน้ำใสแช่ถั่วเขียวในน้ำร้อน แช่ไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ เขาก็จะนิ่มแล้วค่ะ นำมานึ่ง ยี่สิบถึงสามสิบ นาที นึ่งนะคะ จะได้อร่อย เช็คถั่วเขียวสุกนิ่มแบบนี้แล้ว ครัวทิพย์จะใช้วิธีนำมาโขลกนะคะ ใครจะปั่นก็ได้ความหยาบความละเอียดตามใจชอบเลยนะ แช่กุ้งแห้ง สามสิบ กรัม ในน้ำร้อน พริกไทยขาว สาม กรัม บดให้ละเอียดเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ตำทีละอย่างนะคะ รากผักชี สี่ราก หั่นเป็นท่อนจะได้ตำละเอียดนะคะจะได้ไม่มีเส้นใยด้วย กระเทียมไทย ห้า กรัม โขลกทุกอย่างให้ละเอียดนะคะ กุ้งแห้งของเราก็นิ่มเรียบร้อย นำมาตำเลยค่ะ เสร็จแล้วเตรียมน้ำมัน เจียวหอมแดง หอมแดง สามสิบ กรัม เจียวแค่พอส่งกลิ่นหอม ให้เขาออกใสๆก่อน แล้วเราค่อยมาตำด้วย สามเกลอผัดให้หอมดีนะคะ พอเครื่องเคียงของเราหอมดีแล้ว ใส่กุ้งแห้งป่นเมื่อกี้เลย ผัดให้กุ้งแห้งหอมๆ ผัดแค่พอหอมก็พอนะคะ ไม่ต้องถึงกับเกรียมนะ ใส่ถั่วเขียวบดเมื่อกี้เลย ถั่วเขียว สามร้อยกรัมนะคะ ใส่น้ำตาลโตนด หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมนะคะ ถ้าไม่มีน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ใช้ไฟอ่อน พอน้ำตาลละลาย เขาก็จะข้นเหนืดขึ้นเอง สูตรนี้ครัวทิพย์ใส่น้ำมันน้อยมากเลยนะคะ ครัวทิพย์ใช้น้ำมันรำข้าวนะ ใส่แค่นี้เลย ผัดแบบนี้เลย ก็ข้นเหนืดได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำมันเยอะ ผัดให้เข้ากันดีแล้ว ชิมรสชาติดูนะคะ ครัวทิพย์เติมเกลือ ครึ่งช้อนชานะคะ ชิมก่อนนะคะ ค่อยเติมเกลือ เผื่อกุ้งแห้งไข่เค็ม พอได้ประมาณนี้แล้วก็ไปพักไว้ให้อุ่นนะคะ เรามาเตรียมในส่วนของแป้งกัน น้ำตาลโตนด หนึ่งช้อนโต๊ะ คนให้ส่งกลิ่นหอมก่อน คั่วไปให้เขาส่งกลิ่นหอม ให้มีสีน้ำตาลเล็กน้อย เสร็จแล้วเติมน้ำเปล่า หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เร่งไฟให้เดือด เตรียมแป้งข้าวเหนียว สองร้อยกรัม เกลือ ครึ่งช้อนชา พริกไทยป่น หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆ หรือว่าตามชอบได้เลยนะคะ ใส่น้ำตาลตอนอุ่นค่อนข้างไปทางร้อน ขั้นตอนนี้เราจะทยอยเติมนะคะ มือใหม่ก็ทำได้นะ น้ำตาลเชื่อมหมด ใส่น้ำเปล่าได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็นวด นวดให้เป็นเหมือนดินน้ำมันนะคะ ทยอยเติมน้ำไป ค่อยๆเติมนะคะ เดี๋ยวเหลว เดี๋ยวจะแก้ยาก นวดให้เป็นดินน้ำมัน ไม่ให้แตกนะคะ เติมน้ำอุ่นค่อนไปทางร้อน ทำให้ข้าวเหนียวของเรา นวดง่าย ปั้นง่าย ขึ้นรูปง่ายนะคะ แล้วทำให้เราห่อง่าย แล้วยังทำให้ข้าวเหนียวนุ่มหนึบด้วยค่ะ ไส้ขนมก็ปั้นเป็นก้อนนะคะ แล้วมาเตรียมห่อกันได้เลยค่ะ ใบตองควรจะตากแดดให้นิ่มนะคะ เตรียมน้ำมันรำข้าว มาไว้ทาตอง เวลาห่อขนมแล้ว นึ่งออกมาแล้วขนมจะได้ไม่ติดตองนะคะ จำเป็นมากต้องทานะคะ ถ้าไม่ทาเขาก็จะติดนะคะ พับใบตองเป็นทรงกรวย ให้ก้นแหลมแบบนี้นะคะ แนวครัวทิพย์ลืมปั้นขนมนะคะ เดี๋ยวทับใบตองไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาปั้นขนมกันค่ะ ทำเป็นแผ่นบางๆ ก็ใส่ไส้ได้เลย ชอบหนา ชอบบาง ตามใจเลยนะคะ จะทำแบบไหนก็ได้ ง่ายๆ ถ้าชอบบาง เราก็แค่หยิบแป้งออกนะคะ ปั้นให้ทั่วๆ แล้วก็หยิบออก ครัวทิพย์ชอบแบบไม่บางเกินไปและไม่หนาเกินไปนะคะ ชอบแบบเคี้ยวแป้งด้วย ทำง่ายอยู่นะคะ ไม่ยากเลย ครัวทิพย์จะห่อแบบช้าๆให้ดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไม่ยุ่งยากเลย เตรียมไปนึ่งกันเลยค่ะ นึ่งไฟกลาง ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็สุกแล้วนะคะ รออุ่นสักหน่อย เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ สูตรนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ปีใหม่แล้ว กินขนมแบบใหม่ๆกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ